ฉะนั้นเวลาที่เราจะรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรก็ตามนะคะเราก็จะมีหมอเหยาซึ่งหมอเหยานั้นก็หมายถึงผู้ที่สามารถติดต่อกับผีฟ้าซึ่งถือว่าผีฟ้านั้นเป็นผู้ที่ชาวเรณูนครของเราให้การนับถือใครก็ตามเจ็บไข้ได้ป่วยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายแม่หมอเราก็จะทำพิธีนะคะในการสะเดาะเคราะห์แล้วก็ดูว่าป่วยเป็นโรคอะไรก็จะมีพิธีทำให้เขานั้นมีความแข็งแรงกลับมาอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะวันนี้ทุกท่านก็จะได้เขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็นท่านไหนก็ตามเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็จะให้แม่หมอของเราได้สะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็นให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงธุรกิจการงานที่ยังติดขัดอยู่ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีท่านไหนที่รับราชการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนยศที่ยิ่งใหญ่ต่อไปวันนี้แม่หมอของเราจะมาเหยาก็จะมีเขาเรียกว่าตะกร้าหมอเหยาท่านไหนก็ตามที่อยากจะเหยาแล้วก็สะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็นก็สามารถหย่อนนะคะเขาเรียกว่าค่าขายแม่หมอคนละสิบบาทยี่สิบบาทตามจิตศรัทธาตั้งจิตอธิษฐานแล้วแม่หมอน้อยของเราก็จะดำเนินการทำพิธีเหยาให้กับทุกท่านมีความสุขต่อไปคิดว่าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการฟ้อนเหยาจากเรณูนครวิทยานุกูลค่ะ เอาแม่หมอเอ้ยเหยาคักๆเลยแม่หมอเด้อ เฮ้ย เอา เฮ้ย มาแล้วนะคะแม่หมอของเรา เอาแม่หมอเอ้ยเหยาจับเจอนะแม่หมอเด้อ ความเจ็บมีเฮอใดความไข้มีเฮอมี ไปสิละเก๋อหังมีเป็นดีสู้อันสู้อย่างเฮอหลำเฮอโลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป เฮ้ย อ่าตอนนี้แม่หมอกำลังอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากจังหวัดนครพนมทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพระธาตุทั้งแปดวัดนะคะ พระธาตุพนมพระธาตุเรนูพระธาตุศรีคูณนะคะพระธาตุประสิทธิ์พระธาตุมหาชัย พระธาตุเมืองพระอุเทนพระธาตุเมืองนครพนมและก็พระธาตุพระรูปขันนครมาพร้อมกันณที่นี่พร้อมทั้งเจ้าปู่ถลามเหสักหลักเมืองจากเมืองเวเรณูนคร อาแม่หมอเอ้ยจับเจอเด้อผู้เลือเจ็บใครได้พูดก็เฮ้ยดีสิได้ เฮ้ย เอา หลังจากนั้นนะคะ แม่หมอก็จะทำพิธี สะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็น เสริมดวงเสริมบารมีให้กับทุกท่าน ผู้เริ่มมาส้มการแสดงลูกหลานสาวเมืองเวรุนครมณิกาขอให้ลำขอให้โดยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ย อ่าหลังจากนั้นนะคะ แม่หมอก็จะดำเนินการเสริมดวงเสริมบารมีให้กับทุกท่าน ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข อ่าให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดเงินขอได้เงิน คิดทองขอได้ทอง รับราชการก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ค้าขายก็ขอให้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ยอดปังปังเฮงเฮงรวยรวย หลังจากเสริมดวงเสริมบารมีเสร็จ แม่หมอก็จะมาสะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็น ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป อ่าความเจ็บมีให้ได้ ความใครมีให้มีสลัดออกมันเหมือนเด้อกวาดทิ้งไปให้มันเหมือน อ่าแม่หมอเอ้ย เฮ้อหลับเฮ้อรวยกันสู้ผู้สู้คนเด้อแม่หมอเด้อ อ่าตอนนี้ก็สะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็น สิ่งไม่ดีก็ขอให้ไหลไปให้หมด ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป คิดเงินขอได้เงิน คิดทองขอได้ทอง ขอให้หลับขอให้รวยเด้อค่ะค้าขายไปเลยก็ดี อ่าต่อไปจะเป็นการเสี่ยงทายนะคะ เราก็จะมีการเสี่ยงทายปกติแม่หมอจะกินเหล้าแล้วก็ตั้งไข่นะคะ วันนี้เราจะดูจากสีหน้าของแม่หมอ ถ้าแม่หมอยิ้มแสดงว่าประสบผลสำเร็จทุกประการ ยิ้มอยู่บ่เนาะมือนี่นะแม่หมอเนี่ยโอ้ยิ้ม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  รวยรวยรวย ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้ย